สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อการใช้งานโปรแกรม Excel สำหรับงานก่อสร้างนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Excel เบื้องต้นนะครับสำหรับนำไปใช้ในงานก่อสร้างอาคารนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับตัวโปรแกรม Excel นะครับก็จะถูกนำไปใช้ในเรื่องของการประมาณราคาก่อสร้างนะครับในตัวไฟล์ที่เปิดมาให้ดูนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับการประมาณราคาค่าก่อสร้างอาคารนะครับโดยสิ่งสำคัญก็คือตัวเมนูนะครับด้านบนซึ่งจะกำหนดในส่วนของค่าวัสดุนะครับที่เป็นราคาต่อหน่วยนะครับแล้วก็ค่าแรงที่เป็นราคาต่อหน่วยนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของจำนวนนะครับซึ่งจะเป็นตัวคูณกับค่าวัสดุต่อหน่วยแล้วก็ค่าแรงต่อหน่วยนะครับออกมาเป็นตัวราคารวมนะครับแล้วก็ทำการรวมแต่ละ รายการนะครับออกมาเป็นราคาค่าก่อสร้างทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะแสดงไว้บริเวณด้านล่างสุดนะครับ เราลองมาฝึกพื้นฐานการใช้โปรแกรม Excel กันดูนะครับ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับเราจะมาฝึก การรวมผลลัพธ์นะครับโดยการใช้สูตรนะครับอันดับแรกนะครับเราจะทำการรวมจำนวนของผลไม้นะครับในตารางที่หนึ่งนะครับโดยใช้สูตรนะครับการพิมพ์เท่ากับนะครับ sum นะครับแล้วก็วงเล็บนะครับ ดี สี่ นะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมาย ดี เจ็ด นะครับเราสามารถพิมพ์ โดยใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กก็ได้นะครับแล้วกด enter นะครับก็จะขึ้นจำนวน รวมจำนวนผลไม้ขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เรามาดูวิธีการรวมนะครับโดยใช้แป้นพิมพ์ลัดกันดูนะครับในขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามนั้นกำหนดให้เรา ทำการรวม จำนวนของเนื้อสัตว์นะครับที่อยู่ในตารางนี้นะครับออกมาโดยใช้การกด Control แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับหลังจากนั้นก็กด Enter นะครับ กด Enter นะครับก็จะ ปรากฏผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ โจทย์ต่อมานะครับเป็นโจทย์ให้เรา หาจำนวนนะครับที่มีค่ามากกว่า ห้าสิบ นะครับโดยมาใส่ในเซลล์ที่เป็นสีเหลืองนะครับ โดยเราก็ใช้สูตรการพิมพ์ตามตัวอย่างที่เขาให้มาเลยนะครับก็คือเท่ากับนะครับแล้วก็ sum if นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะสูตรที่ให้เงื่อนไขนะครับ แล้วก็พิมพ์ ดี สิบเอ็ด นะครับเป็นตัวเซลล์ที่ อยู่ในตารางนี้นะครับ ก็ ดี สิบห้า นะครับ เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็เครื่องหมายฟันหนูนะครับ ก็ มากกว่า ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เครื่องหมายฟันหนู เป็นวงเล็บปิดนะครับ จะขึ้นเห็นไหมครับ ตัวที่มีจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ก็คือตัวโดนัทนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นใน ช่องสีเหลืองนะครับ ต่อมานะครับ เราลองเพิ่มสูตร sum if นะครับ ก็คือผลรวมที่มีเงื่อนไขนะครับ โดยเพิ่ม แต่จำนวนที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ เราเพียงใส่เครื่องหมายต่ำกว่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตรงเล็บปิดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สำหรับตัวอย่างแบบฝึกหัดที่อาจารย์ได้ทำให้ดูนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้จากเอกสารอ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลองไปฝึกทำฝึกใช้สูตรในการ รวมตัวเลขกันดูนะครับ อีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับที่อยู่ในเอกสารเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการประมาณราคาอาคารนะครับ โดยที่ เราไม่ต้องใช้แบบก่อสร้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับในช่องข้อมูลที่เป็นไฮไลท์สีเหลืองนะครับ เราก็สามารถมาเปลี่ยนตัวเลขนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จที่ทำไว้คร่าวๆนะครับสำหรับการประมาณราคาอาคารเบื้องต้นนะครับ เช่นเราต้องการสร้างบ้านนะครับจำนวน สอง ชั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราก็เปลี่ยนตัวเลขไปนะครับ ค่าต่างๆก็จะเปลี่ยน สอง ชั้นเราก็ เอาไว้แบบเดิมนะครับจำนวนห้อง สี่ ห้อง สมมุติเราเป็น ห้า ห้องนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ชนิดของอาคารนะครับ เราก็ลองมาดูบ้านพักอาศัย หนึ่งจุดสามห้า ถูกแล้ว เราก็คง ค่าเดิมไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูคุณภาพนะครับของบ้าน เราต้องการให้คุณภาพของบ้านเป็นอย่างไร เราก็สามารถมาปรับเลือกได้นะครับ เช่นตัวนี้การออกแบบอาจจะเป็นแบบพิเศษนะครับ เราจะเพิ่มเปลี่ยนตัวเลขไปนะครับ ค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ชนิดสุขภัณฑ์ ชนิดสุขภัณฑ์ดีหน่อยนะครับ อาจจะเปลี่ยนมาเป็นตัว สาม นะครับ ลิฟต์เรามีไหม เราไม่มีก็ให้เป็นศูนย์ไว้นะครับ เครื่องปรับอากาศ แบบดีหน่อยก็เป็นเลขสี่นะครับ หลังจากนั้น โปรแกรมนะครับที่เราเซตไว้ก็จะทำการ ประมาณราคาต่อตารางเมตรมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตารางเมตรนะครับ ราคาค่าก่อสร้างก็ประมาณสองล้านเจ็ดนะครับ โดยพื้นที่ของบ้านอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับตัวโปรแกรมที่ประมาณราคาค่าก่อสร้างเบื้องต้นนะครับ